สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนโบจะพาทุกคนไปกินของอร่อยเนาะโบอะได้เห็นรีวิวเยอะมากจากเพจดังหลาย ๆ เพจนะคะ ที่เขาไปถ่ายร้านนี้ไปกินร้านนี้เนาะนั่นแหละ แล้วเขามาเปิดสาขาใหม่อยู่ที่แถวบ้านโบก็คืออำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนโบก็เลยอยากลองกับร้านที่ชื่อว่าโกโก้ไอต้น ละอ่อน อร่อยนะ เข้มใช่ไหม เริ่มแล้วเริ่มมีโกโก้ขึ้นมาแล้ว โคตรเข้ม ไอ้ต้นคือใครวะ กิมมิคของร้านนี้ก็คือเขาจะมีรูปเหมือนรูปนักเรียนนะทุกคนที่เขาแบบว่าใช้ติดบัตรนักเรียนน่ะ นั่นแหละ มาแปะไว้ที่ร้านนะคะเนี่ยเขาก็เขียนว่าโกโก้ไอ้ต้น นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นจุดขายของร้านเลยก็คือว่าที่คนอยากเข้าไปลองชิม เพราะอยากรู้ว่า คนในรูปคือใคร ใช่เจ้าของร้านหรือเปล่า ใช่คนที่ชื่อต้นหรือเปล่า เนาะอ่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปลองชิมดูนะคะ ว่าโกโก้ไอ้ต้นจะเป็นยังไง ไปกัน โอเคทุกคนถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกันไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะทุกคนไม่ใช่สิเขามีเมนูโกโก้อย่างเดียวนั่นแหละแต่ไปดูว่าเขาขายยังไงไปกันค่ะทุกคน อันนี้เขาจะมีระดับความเข้มนะทุกคนจะเป็นแบบอ่อนแล้วก็แบบเข้มแล้วก็โคตรเข้มจะมี3ระดับนะคะ เอา3ระดับเลยค่ะ อย่างละแก้ว ใช่ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกัน โอเคทุกคนได้โกโก้มาแล้วนะคะ ของเราสั่งเป็นทั้งหมด เขาจะขายเป็น3ระดับเนาะจะเป็นระดับละอ่อน เข้มแล้วก็โคตรเข้มนะคะทุกคน อ่ะ เนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นระดับละอ่อนแล้วก็เข้มแล้วก็โคตรเข้ม
ดูที่หนวด
ดูที่หนวดนะคะ ทุกคนดูที่รูปดูที่หนวดแล้วก็แต่ว่าสีมันจะแตกต่างกันอยู่นะคะอ่ะโบจะทำการชิมทุกคนดูนะ
เริ่มจากละอ่อน
เรามาเริ่มกันที่ ละอ่อนก่อน นะทุกคนจะ นี่นะคะ ละอ่อนก็จะแบบว่านมค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ
คนดีๆ
โครนดีๆ ชิมแล้วนะ
อร่อยติดฟันไหม
ยังไม่ติดฟัน อันเนี้ยมันจะค่อนข้างหอมนมนะทุกคนโบว่า โกโก้ก็ รสชาติพอดีไม่หวานมากโบชอบนะรสชาติเนี้ย อร่อยนะ อ่ะต่อไป ชิมแบบเรียงเลยนะ
ก็ต้องเรียงที
อ่ะต่อไป อะไรนะเข้มใช่ไหม
เออ
มันจะเริ่มมีความแบบว่าเข้มข้นขึ้นมา
หนืด
ตัวนี้จะมี texture เหมือนประมาณว่า ไม่ค่อยมีนมเท่าไหร่ไม่ค่อยได้กลิ่นของนมรสชาตินมเท่าไหร่แต่ว่า มันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร นมเหนียวโกโก้อะความเหนียว
มีสัมผัสโกโก้เพิ่มขึ้น
ใช่ความเหนียวของโกโก้มันจะแบบสัมผัสลิ้นขึ้นมาแบบ จะมี texture อะไรแบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่ะอันนี้เริ่มและเริ่มมีโกโก้ขึ้นมาแล้วนะคะอ่ะต่อไป อันนี้ระดับ โคตรเข้มนะคะทุกคนดูสีหน้าคุณต้นเขาชื่อต้นป่าวะ หน้าเขาเข้มมากเลยอ่ะ อ่ะชิมกันอุ้ยอันนี้มันจะ คนไม่ไปอ่ะทุกคน
ต้องคนดี
อุ้ย ชิมแล้วนะ อืม อืม อืม
ๆคมไหม
โอ้เข้มมากเลยอ่ะ ได้ texture ไอ้นี่เลย texture แบบความหนืดความเหนียวของโกโก้อ่ะ เข้มข้นมาก อันนี้จะได้รสชาติโกโก้มากกว่า อันอื่น ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสาย lover โกโก้เหมือนโบอย่างเงี้ย สั่งรสเข้มทุกคนมันจะได้แบบว่า ความเข้มของโกโก้ขึ้นมาเยอะมาก
แต่ราคาเท่ากัน
ใช่ใช่ใช่เออใช่ ระดับความเข้มต่างกัน แต่ว่าราคา 45 บาทเท่ากันนะคะทุกคน แต่ละแก้วอ่ะ ไม่ได้ต่างกันเลย ไป ทุกคนก็คือว่าโกโก้ร้านไอ้ต้นนะคะ เขาจะขายแค่เมนูโกโก้อย่างเดียวเลยนะ ไม่มีเมนูอื่นแทรกซึมเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีเมนูอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นร้านขายโกโก้โดยแท้เลยนั่นแหละสำหรับโบนะ โบชอบรสชาติ โคตรเข้มใส่โกโก้อะเพราะว่าปกติโบก็กินโกโก้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ของโคตรเข้มเนี่ยอร่อยมาก มันจะได้ texture ของโกโก้มากกว่าแก้วอื่นอ่ะ แก้วอื่นก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นของโกโก้นะ มีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอ่อนอ่อนอ่อนตามระดับของมันอ่ะ
ถ้าอยากกินโกโก้เน้นๆต้องโคตรเข้มเท่านั้น
ใช่ ขนาดกับไอ้ระดับละอ่อนยังแบบว่ายังอร่อยอ่ะ มันกลมกล่อมอ่ะทุกคน มันจะหอมนมหอมโกโก้เข้ากัน แต่ว่า ระดับเข้มกับโคตรเข้มเนี่ยมันจะได้แบบว่า texture ของโกโก้แบบหนืดหนืดติดฟัน <laughs> ติดฟัน ติดฟันไหมตอนเนี้ย
ติดคอ
นั่นแหละสำหรับเวลาเปิดปิดร้านนะคะ เปิด 11 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะคะทุกคน ใครอยากชิมโกโก้อร่อยอร่อยก็แวะไปร้านโกโก้ไอ้ต้นได้นะคะ ได้หุ้นส่วนเขาไหมฮะ ไม่ได้
<laughs> ลูกค้าต้องเข้าแล้ว
แต่มันอร่อยจริงๆทุกคนใส่ชอบโกโก้แบบโบอย่างเงี้ยคือ love เลยอ่ะ จริงๆ อร่อยมาก โบอยากให้ทุกคนได้ลองจังโบอยากให้กล้องได้กลิ่นแบบว่า มีกลิ่นอะคือแบบว่ามันหอมโกโก้ตลบอบอวนในรถมากเลยอะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่ น้ำลายกระเด็น
อร่อยจริง
ที่ <laughs> เอออร่อยจริง เป็นคลิปสั้นๆที่โบพามารีวิวร้านดังๆดังปะวะ น่าจะดังแหละ ร้านที่เป็นกระแสในตอนนี้นะคะทุกคน
ร้านที่เป็นกระแส
อุ้ยครั้งนี้เป็นแบบครั้งที่แบบว่าทำทันกระแสด้วยว่ะ เขาอาจแบบแต่ช่องอื่นเขาอาจจะทำนานแล้ว เราเพิ่งคิดได้ หรือว่าแบบ
มันเพิ่งมี
มันเพิ่งมี เออใช่มันเพิ่งมีทุกคนโบไม่ได้ช้าแต่อย่างใด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โบจะพาทุกคนไปรีวิวอะไร พาไปกินอะไรอร่อยๆอีกเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสวัสดีขอตัวลาไปนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้โบขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมาโกโก้แล้วรู้สึก